ในโอกาสนี้อาตมาก็ขอเจริญพร ขอเจริญธรรม ญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาฟังอาตมาในคลิปนี้เด้อ เอา มื้อนี้อาตมาก็สิมีนิทานธรรมเรื่องหนึ่งมาเว้าสู่ฟัง พอเป็นสังเขปเนาะ สิได้รู้จักบาปบุญคุณโทษเนาะ นิทานเรื่องนี้มันก็มีไอ้ชื่อว่า ผู้หญิงห้าบาปว่าซั่นเด้ ผู้หญิงห้าบาป คนพิกลพิการ มีครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวที่ยากจน อยู่กินไถไร่ไถนาตามประสาผัวเมียนั่นล่ะ แต่บ่คันโดนก็ได้กำเนิดมา ได้กำเนิดลูกสาวมา หน้าตาพิกลพิการ บุดไอ้หน้าตาบูดเบี้ยว แขนขากะเข หูกะเติง ปากกะบิดกะเบี้ยว ว่าซั่นเด้ นางมีไอ้พิการทั้งห้า พอจะนางนี่ใหญ่มาเป็นสาวบัดทีนี้ ไปหาเล่นนำผู้ใดผู้ใดก็มีบ่มีผู้ใดอยากเล่นนำ ก็มีเด็กน้อยอยู่กลุ่มเดียว ที่ไอ้สิมาเล่นกับนางอยู่ประจำ แต่ว่าการมาเล่นของนางนี่ก็ถูกล้อเลียนแหน่ ว่าอีขาเข อีปากบิดปากเบี้ยว ด่านาง นางก็บ่สนบ่แคร์ เพราะว่ามันก็เป็นอีหลี ผู้บ่าวนี่บ่ต้องถามถึงเลย บ่มีผู้ใดมาจีบ เรือนใดก็บ่มีผู้ใดมาแตะมาต้อง บ่มีไผมาใกล้เลยล่ะ เพราะว่านางพิกลพิการ แต่มีคราวหนึ่ง พระราชานี่ก็เลยปลอมตัวมา มาประพาสมาเที่ยวชมหมู่บ้าน ชมเมือง เว้า เว้าง่ายง่ายซะ บาดทีนี้ย่างมาก็มาเห็นนางนี่แหล้ว นางปัญจปาปีนี่แหล้ว ก็เลยสังเวชในใจ โอ้ย นางนี่น้อ ว่าซั้น เป็นหยังคือเกิดมาผู้ร้ายปานนี้ เทิงพิกลพิการ เหล่าเสนาที่นำมาน่ะก็เลยตอบพระราชาว่า ก็ญ้อนบาปล่ะพระเจ้าข้า ว่าซั้นเดะ มันบาปแนวใดคือเฮ็ดให้นางเป็นคนแบบนี้ ว่าซั้นเดะ เออ จากนั้นมานางปัญจปาปีก็เล่นกับเด็กน้อย แล่นไล่กัน นางปัญจปาปีก็มาถูกต้องพระวรกายของกษัตริย์ที่ปลอมตัวมา เฮ็ดให้พระวรกายกษัตริย์นี่ซาบซ่านไปทั่วร่างกาย บ่เคยสัมผัสหญิงใดที่นุ่มนวลจั่งซี้มาก่อน ว่าซั้นเดะพระราชา พระราชาก็เลยถามว่าบ้านเจ้าอยู่ไส ว่าซั้นเดะ นางปัญจปาปีก็เลยพาพระราชาไปบ้าน บาดทีนี้พระราชาก็เลยบอกกับพ่อกับแม่ของนางปัญจปาปีนี่ว่า โอ้ นางนี่เนี่ยข้อยขอซะเด้อว่าซั้นเดะ สิเอาไปเป็นเมีย คันพอจะพ่อแม่ของนางปัญจปาปีได้ยินก็เลยว่า โอ้ย พระองค์สิเอาไปเป็นทาสก็ มันก็บ่คือบ่งาม มันผู้ร้ายโพดว่าซั้นเดะ เดี๋ยวมันไปเป็นประโยชน์ก็เป็นไปกะลีบ้านกะมีกะลีเมือง พระ ไอ้ พระองค์สิเอาไปเฮ็ดหยังว่าซั้นเดะ เอ่อ ผู้พ่อแม่ หลังจากนั้นมาพระราชาก็พานางปัญจปาปีเข้าวัง เหล่าไอ้มเหสีผู้อยู่ในวังน่ะก็บ่ค่อยมักนางปัญจปาปี เพราะว่าพระองค์นี่สิมักเข้าหาแต่นางปัญจปาปีผู้เดียว คือบ่นอนนำหม่อมฉันแหน่ก็ว่าก็ว่าไปเนาะตามประสา หลังจากนั้นมา นางปัญจปาปีก็มีความรักความชอบจากพระองค์หลายปี มีมื้อหนึ่งเที่ยหนึ่งล่ะ ฤดู ฤดูกาลหนึ่งนั่นล่ะ เกิดข้าวยากหมากแพง ที่ดินที่นาที่นาที่ไร่ก็ผลิตข้าวบ่ถึงปานใด เว้าง่ายคือแห้งแล้งนั่นล่ะ บัดนี้ชาวบ้านชาวเมืองก็เลยตีว่าก็เลยตีว่าพระราชานี่ได้นางปัญจปาปีมาเป็นเมีย ก็เลยเฮ็ดให้บ้านเมืองกะลีกะลียุค กะลีบ้านกะลีเมือง นางเป็นคนกะลีบ้านกะลีเมือง เว้าง่ายซะ ก็เลยส่งให้ ก็เลยส่งคำถามไปให้พระราชาบอกว่า ให้พระราชานี่เอาไปปล่อยซะ ไปถ่วงน้ำซะ ก็เนื่องจากพระราชานี่เห็นบ้านเมืองนี่เป็นหลัก ก็เลยเอานางปัญจปาปีนี่ไปถ่วงน้ำ เออ พอจะพระราชาไปถ่วงน้ำแล้วนางก็ไหลไปนำน้ำ นางก็คิดน้อยใจในใจอยู่ดอก เป็นหยังกูคือเกิดมาหน้าตาผู้ร้ายจั่งซี้ เออ มีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ของนางอยู่นั่นล่ะ เอาจั่ง เอาจั่งใดก็ได้ ตายเป็นตายว่าซั้นเดะว่า ตายก็ยอม เพราะว่านางนี่พิกลพิการ เหลียวแลบ่ได้เลยล่ะ หลังจากนั้นนางก็ได้ขี่แพล่องแพ ถูกล่องแพถ่วงน้ำไป แพก็ได้ไหลไปอีกเมืองหนึ่ง แพก็ไปถึงเมืองหนึ่งที่มีพระราชากำลังอาบน้ำอยู่ พระราชาอีกเมืองหนึ่งเดะบัดนี้ พระราชาก็เลยเห็นนางปัญจปาปีก็เลยเว้ากับเสนา ตอนนั้นพระราชากำลังอาบน้ำอยู่ ก็เลยเหลียวเห็นนางปัญจปาปีลอยแพมา ก็เลยสั่งเสนา เบิ่งดูเสนาว่าซั้น แม่นนางกาลีบ้านกาลีเมืองทางใดถูกลอยแพมาว่าซั้นเดะ เอาละอย่าให้นางนี่ขึ้นฝั่งจาก อย่าให้นางนี่ขึ้นมาฝั่งเราเด้อ เดี๋ยวบ้านเมืองเราสิเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองว่าซั้นเดะ หลังจากนั้นด้วยกระแสน้ำที่มันแรง น้ำก็ได้ซัดแพนางนี่เข้ามาใกล้ฝั่ง พระราชาอีกเมืองหนึ่งเห็นจั่งซั้นก็เลยสิไปผลักแพออก มือก็เลยไปถูกนาง มือก็เลยไปถูกไอ้แขนนางปัญจปาปี ก็เลยเกิดอาการซาบซ่านในร่างกายเดะบัดนี้ บ่ เกิดมานี่บ่เคยสิไปสัมผัสเนื้อผู้ใดมันนิ่มนวลจั่งซี้ว่าซั้นเดะ เนื้อนางนี่คือนิ่มนวลแท้ว่าซั้นเดะ ก็เลยเอานางปัญจปาปีนี่อุ้มออกมาจากแพไปเป็นมเหสี หลังจากนั้นบัดนี้ พระราชาเมืองแรกนี่ที่ลอยแพนางปัญจปาปีก็เกิดความรุ่มร้อนในใจ คิดฮอดนางปัญจปาปี พอได้ยินข่าวว่าพระราชาองค์ที่สองนี่ออกจากเมืองต่อหน้านี่เอาไปเป็นมเหสี ก็เลยสิเกิดความโกรธแค้นมาเดี๋ยวสิส่งทหารส่งกองทัพไปไปปราบ เพื่อไปชิงตัวนาง นางปัญจปาปีพอรู้จักว่าสิมีศึกใหญ่ญ้อนเจ้าของ ก็เลยไปห้ามพระราชาองค์หนึ่งกับองค์ที่สองให้คุยกัน เอาจั่งซี้ เพื่อความขัดแย้งสิได้ลดลงว่าซั้นเดะ ให้สร้างตำหนักของนางนี่อย่างละหม้อง นางสิไปหาสองมื้อต่อเมืองว่าซั้นเดะ ไปหา เว้าง่ายง่ายคือสองมื้อนี่ไปหาพระราชาองค์หนึ่ง อีกสองมื้อก็ไปหาพระราชาองค์หนึ่งอยู่จั่งซี้นะ นั่นล่ะ บัดนี้มาถามว่า กรรมอิหยังที่เฮ็ดให้นางปัญจปาปีนี่พิกลพิการ แล้วก็ยังมีผิวพรรณที่นิ่มนวลจับต้องกายได้ว่าซั้นเดะ เพราะว่าชาติก่อนนี่นางนี่เกิดอยู่ในตระกูลปั้นหม้อ ประวัติมันน่ะ เกิดในตระกูลปั้นหม้อ มีมื้อหนึ่งพระภิกษุสงฆ์นี่รู้จักว่านางนี่ปั้นหม้อก็เลยสิไปขอดินเหนียว ถือบาตรไปเนี่ยเพื่อว่าสิไปขอดินเหนียวจากนาง พอจะนางเห็นพระองค์นั้นมาขอบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านก็ไล่มันเดะบัดนี้ ใช้ปากนี่ไล่ ไปไปไป เราเราไม่ได้มาให้ฟรีเรามาขายว่าซั้น ไล่จั่งใดก็ไล่บ่ไป นางก็ด่าทั่วทีปทั่วแดนเนาะบัดนี้ ใช้ตีนใช้มือด่าทั่วทีปทั่วแดนนั่นล่ะ ด้วยคำผุสสวาทต่อพระองค์นั้น ไล่จั่งใดก็ไล่บ่ไป นางก็เลยดึกดินเหนียวใส่ในบาตร เตะด้วยความบ่พอใจ นั่นล่ะ กรรมของนาง นางก็เลยได้ตกนรกไป ญ้อนว่าไปด่าพระภิกษุสงฆ์องค์นั้นน่ะ ใช้เวรใช้กรรมอยู่ในนรกก็หลายร้อยปี ร้อยปีนรกนี่บ่คือร้อยปีบ้านเราเดะ นี่ก็ฟังไว้ <laughs> อายุมันบ่คือกัน พอยายนางตกนรกไปเนี่ยก็เหลือเศษกรรมน้อยนิดเนี่ยที่นางถวายไอ้ดินเหนียวให้พระภิกษุสงฆ์องค์นั้นน่ะ ก็เลย ก็ได้ได้มาเกิดเป็นนางปัญจปาปีในยุคนี้ในชาตินี้ว่าซั่นเดะ นี่ล่ะความเป็นมา การด่าพระ การด่าอิหยังด้วยคำผรุสวาท จะเฮ็ดด้วยความโกรธก็ดี โดยเฮ็ดด้วยคำโกรธก็ดี เฮ็ดโดยบ่ความตั้งใจก็ดี บางคนก็บ่ตั้งใจสิด่าก็ดี แต่ว่าพระนี่ด่าได้บ่ ติเตียนได้บ่ ก็ติเตียนได้ เอ้อ แต่ว่าติเตียนแนวมันที่ว่าพระองค์นั้นนี่มันแหกกฎ จั่งติเตียนได้ อ่า ก็ขอเจริญพรในนิทานธรรมนี้